สวัสดีครับ ก็มาพบกับเกาะกระแสข่าวกับ Tee Review เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเกาะกระแสข่าวกับ Tee Review นะครับ ก็มีข่าวข่าวของหนุ่มศรรามนะครับ ซึ่งปัจจุบันได้เลิกกับคุณติ๊กภรรยาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเงื่อนไขนะครับ หลังใบหย่านะครับของหนุ่มศรรามและติ๊กว่าระบุไว้อย่างไรบ้างนะครับ เปิดเงื่อนไขหลังใบหย่าหนุ่มศรรามติ๊กระบุชัดเจนลูกอยู่กับใครทรัพย์สินและหนี้สินเป็นยังไง เปิดเงื่อนไขหลังใบหย่าศรรามเทพิทักษ์กับติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังออกมาประกาศหย่าขาดกันแล้วระบุชัดเจนน้องวีจิอยู่ในความดูแลของพ่อพ่อเป็นคนจ่ายเงินเลี้ยงดูแต่เพียงผู้เดียวทำเอาแฟนคลับช็อกไม่น้อยกรณีหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ออกมาประกาศกับติ๊กบราเธอร์โดยเผยใบหย่าลงในอินสตาแกรมซึ่งทั้งคู่เซ็นร่วมกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศรรามยังบอกอีกว่ามีคนมาหาติ๊กที่บ้านบ้างโทรบ้างมาหาหากใครที่ต้องการติดต่อทำธุรกรรมการเงินหรือธุระใดๆกับติ๊กกรุณาติดต่อกับเจ้าตัวโดยตรงเพราะศรรามไม่ทราบเรื่องใดๆติ๊กไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ สาม กันยายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนุ่มศรรามได้ระบุท้ายโพสต์ว่าศรรามและติ๊กต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องวีจิเท่านั้นตามที่ระบุในเอกสารทั้งนี้เงื่อนไขหลังจากการหย่ามีบันทึกข้อความหกข้อความดังนี้ หนึ่ง ทั้งคู่หย่ากันด้วยความสมัครใจดังได้นำหนังสือสัญญาการหย่ามาแสดงและได้แนบติดพร้อมกับบันทึกนี้แล้ว สอง คู่หย่าได้แต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลาสองปีมีบุตรจำนวนหนึ่งคนได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพิทักษ์เกิดวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยการหย่าของทั้งสองฝ่ายตกลงกันให้เด็กหญิงวีจิเทพิทักษ์อยู่ในการอยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย สาม เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรคู่หย่าฝ่ายชายเป็นผู้จ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียว สี่ เรื่องทรัพย์สินตกลงกันเองไม่ประสงค์บันทึก ห้า เรื่องหนี้สินไม่มี หก เรื่องข้อตกลงอื่นๆไม่มี การใช้คำหน้านามฝ่ายหญิงประสงค์จะใช้คำนำหน้านามว่านางสาวข้าพเจ้านายศรรามเทพิทักษ์กับนางกนิษรินเทพิทักษ์ ขอรับรองว่าเป็นความจริงทุกประการจึงยอมลงลายมือชื่อไว้ต่อหน้านายทะเบียนและพยานเป็นสำคัญ ครับแล้วก็นี่เอ่อเป็น หกข้อนะครับที่ ถูกบันทึกไว้ หลังใบหย่านะครับของหนุ่มศรรามนะครับ แล้วก็ติ๊กภรรยานะครับ ครับสำหรับ เกาะกระแสข่าวของ Tee Review วันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มารับชมและมารับฟังกับ Tee Review นะครับสวัสดีครับ